ส่วนวันนี้ผมต้องแหกขี้ตาตื่นมาตอนตีสี่ห้าสิบหกนาทีนะครับ ก่อนตีห้าเพื่อที่จะมากดกาชา Number One Waffle กดสุ่มไปสิบที เดี๋ยวก็รู้เรื่อง มาแล้วครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shipdont Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Origin Server Global กันอีกเช่นเคยนะครับ ได้ยินไม่ผิดครับ เข้ามากด กาชา เพราะว่ากาชาตัวนี้เนี่ย มันจะต่างจากกาชาทั่วไปครับ เพราะกาชาตัวนี้มันรางวัลโดยรวมมันจะเป็นรางวัลพูนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีรางวัลตรงกลางนั่นน่ะ แล้วก็แบบใครถ้ากดหมดแล้วกดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวมันจะมาตอนตีห้านะครับตีห้ามันจะมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับ Number One Waffle นั่นเองนะครับ รางวัลหลักๆที่เราอยากได้เนี่ยจะจะเป็นแบบพวกสมุดการ์ดที่เป็นการ์ดบอสปลอม แล้วก็สมุด mini boss อ่าการ์ด mini boss นะครับผม แล้วก็มันจะมี สาม อย่างอะหลักๆ สามตู้อะอ่าตู้การ์ด ตู้โกลเนี่ย ตู้โกลเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นการอัพตัวหรือว่าเป็นเป็นตู้แบบของสัตว์เลี้ยง แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตู้ imprint มันจะได้ imprint ตัวนี้เลย เนี่ย Fossil World เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตู้ไหนขายดี อีก สาม นาที เดี๋ยวรู้เรื่อง เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็อีกหนึ่งนาทีนะครับ เราจะได้รู้กันแล้วว่ามันจะโผล่ตรงไหนไม่แน่ใจว่าต้อง re-login หรือเปล่านะครับ มันจะไปอยู่ในกิจกรรมไหนผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า Number One Waffle มันจะตีห้าแล้วครับเนี่ยมันเดี๋ยวมันรู้พร้อมกันเลยครับ ดูตามไหมครับ สดใสมากๆตีห้ายัง โอ้หาไปที โอ้ทำไมเวลาหนึ่งนาทีมันช่างยาวนานเหลือเกิน มาแล้วครับผม daily ใหม่ Number One Waffle มาแล้วครับ แล้วเปิดขึ้นมารางวัลการ์ดตรงนี้เป็น Number One Waffle Gold มีอะไรบ้าง เปิดขึ้นมาครับผมข้างล่าง ให้ของค่อนข้างคุ้มนะครับ เป็นค้อนเป็นเสียม ซึ่งผมจะซัดตัวนี้แน่นอน Number One Gold แล้วต่อมา imprint ของข้างล่างเป็นเป็นพวกเศษ imprint ทั่วไปนะครับ แล้วก็ Number One Top นี่ข้างล่างก็เป็นการ์ดสลัมบับเการ์ดเยอะแยะไปหมดนะครับผมแต่นี่ Number One Gold นี่ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเป็นอะไรที่โคตรคุ้มนะครับแล้วตั๋วสุ่มได้ยังไงกดบวกก่อนปุ๊บไปที่ promotion gift นะครับ promotion gift ก็จะมีตั๋วขายตั้งแต่แบบราคาลด ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับธรรมชาติที่เป็นเพชรนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ซีกิวก็คือจะเป็นแบบตัว imprint อันนี้เป็นการ์ดหนึ่งร้อยหกสิบผมขอซัดนี้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ไอตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยอ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คุ้มมากๆนะครับสำหรับตัวเมื่อกี้อ่ะการ์ดด้วยแล้วกันอ่ะเหมาไปเลยแล้วกันไอซีกิวนี่ก็เหมาไปไม่ต้องเขินอายเอ้ยไอซีกิวนี่ไม่เอาดีกว่า มันเปลืองครับเฮ้ยมีนี่ขายด้วย โอ้โห มันล่อซื้อมากครับผม ก็ต้องซื้อ ซื้อไม่ให้หมดนะครับ นี่ เอาอะไรมาขายอีก หน้ามือตามัว มึงคุ้มหมดเลยเหรอ ไอ้พวกตรงที่มันลดราคาเนี่ยคุ้มหมดแน่นอนนะครับ ถือว่าคุ้มหมดแน่นอนนะครับ เพื่อนๆมาบางทีก็ให้เพื่อนๆหน่อยละกัน นานๆทำคลิปแบบนี้สักครั้ง อย่าให้เหลือ ตอนนี้เนี่ยตู้เนี้ยก็ยังไม่มีการออก เฮ้ย มีรางวัลใหญ่ออกไปแล้วครับ นั่นก็คือรางวัลใหญ่ของตัวนี้คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ แต่คือของที่ให้อ่ะค่อนข้างที่จะคุ้มนะ เพราะว่าข้างล่างมันมีแบบพวกของที่จะทำให้เราเติบโตครับ เช่นค้อน เช่นเสียม เช่นอะไรพวกนี้นะครับ สามารถมาปั่นกันได้ แต่ตู้การ์ดเนี่ยผมว่าน่าจะยัดกันยับยับนะครับ ตู้การ์ดอ่ะ เดี๋ยวขอทำการเช็คชิปพระสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ขอทำการรับเพชรก่อนนะครับ รับเพชรเรียบร้อย ห้าพัน ซื้อไอ้นี่พันสองร้อยยี่สิบ มีเพชรให้กูซื้อสองอันให้ซื้อทำไมวะ เอาดีๆ อ๋อ มันต่อวันนะครับ จำกัดการซื้อต่อวันหรือเปล่า น่าจะจำกัดการซื้อต่อวันนะครับ เออมึนเลยครับผม แล้วเราก็เข้าไปที่ number one waffle กันเลย มาถึงแล้วก็ซัดแบบไม่ต้องเกรงใจครับ กดไปหนึ่งครั้งก่อนไหมเอาเดี๋ยวไหนถ้าเป็นสุ่ม เอ้ากดสุ่มไปสิบที เดี๋ยวก็รู้เรื่อง ช้าแล้วครับผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เกลือยับ ถ้าสุ่มแบบโดยไม่ใช้นี้ใช้ต่อ หกสิบ หกสิบ เหรียญเบอร์รี่ต่อหนึ่งครั้งนะครับ ปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อีกยี่สิบ ไม่มีชื่อ Shipdont บ้างเหรอวะสัตว์ เฮ้ย Shipdont ได้แบบการ์ดครับ ได้ของ รอบนี้ถือว่าคุ้ม อีกหกร้อยไปปุ๊บปั๊บ เมื่อกี้ได้ของดีอยู่นะ รอบนี้น่าจะยับหมาอีกแล้วครับ เฮ้ย มันล่อซื้ออยู่นะ อ่ะ อันนี้พักไว้ก่อน ไปตู้นี้บ้าง ตู้ imprint ไป ตู้ imprint เนี่ยผมว่าน่าจะค่อนข้างแพงเลยแหละ เหมือนจะดี แต่ไม่รู้ดีหรือเปล่า ถ้าไอ้ตัวนี้มันใช้เท่าไหร่ ครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อสดจ่ายสดจบชัวร์ไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ปั๊บปุ๊บปั๊บ ปั่นแล้วกู เปิดออกมาครับ เฮ้ย ได้ขนนก ยี่สิบ เอาดีๆ มีขนนก ยี่สิบ ด้วย อุ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อุ้ย มันได้รางวัลใหญ่
Okay.
Shipdont ต้องขึ้นชื่อชัวร์ ทำไมไม่ให้นี่กูไหนไหนไหนก็ติดรางวัลใหญ่แล้วอะน้องชาย ติดอันดับรางวัลอันดับ ศูนย์จุดสาม อะ ก็ไม่ให้พี่แอ๊กซะหน่อย อ่ะ การ์ดต่อครับ โบ๊ะ ก็ได้การ์ดที่เป็นราคาแพงมาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าสุ่มปุ๊บใบละสองร้อยกูถามจริงๆ เอาเท่าการ์ดข้างในเลยว่างั้น อ่า สองร้อยก็สองร้อยปุ๊บ ทุกโอ้ย ได้เฟืองทองมาสองอันนะครับ เฮ้ย ก็การในการสุ่มครั้งหนึ่งผมว่ามันก็ไม่แย่นะ ที่แบบจะออกของออกของที่แบบเป็น rate สูงๆอ่ะ ก็ก็มีบ้าง แต่ถามจริงตู้การ์ดเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะตู้การ์ดอ่ะกว่ามันจะออก perfect เนี่ยมันยากมากๆอ่ะ แล้วโอ้ให้การ์ดเกี้ยมหมา ตู้การ์ดเนี่ยผมจะไม่ปั่นมันอีกแล้วนะครับ แต่ตู้ที่แบบน่าสนใจจริงๆสำหรับผมนะ มีตู้นี้ นี่ตู้นี้รางวัลมีขนนกให้ด้วย เป็นขนนกดำแดงอะนะ แล้วก็ทำให้ตัวเราเติบโตได้ครับจากเศษ rune ผมว่าตู้นี้น่าจะขายดีเลยแหละ มีคนได้ตรงนี้ไปแล้วด้วย แล้วก็นี้มีคนได้สัตว์แดงตู้สัตว์เนี่ย เมื่อกี้เราก็ได้ตัวนี้ไปเนาะ ได้สมุดการ์ด แล้วได้นี้ด้วยครับ ตัวนี้มันจะทำให้เราเติบโตได้ง่ายครับ เพราะว่า หกสิบ แมวเนี่ย มันสามารถได้ค้อนสองค้อน ค้อนสองค้อนก็คือหนึ่งร้อยแมว ไอเนี่ยเสียมันอันละห้าแมว ยังไงก็ได้ เราจะคุ้ม ถ้าเราไม่ได้ไอเวนกีวีปลาเนี่ยคือมันขี้กากนะครับ ถ้าเรากดอีกทีหกร้อย ลองดูไปได้อีกที ได้ใบกาชาอีกแล้วครับ ก็ถือว่าดีนะ เอาจริงๆอ่ะหกร้อยผมได้ใบกาชาในราคา พันสองร้อย หกร้อยได้ใบกาชาในราคา พันสองร้อย ส่วน imprint ตัวเนี้ยเท่าไหร่นะ ตัวนี้ imprint ค่อนข้างแพงอิมตัว imprint เนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ แพงเลยทีเดียว โอเค กิจกรรมนี้คนดูคิดว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มอยู่นะ คือทำให้ตัวเราเติบโตได้ครับในระดับแบบใหญ่ๆเลยอะแบบเติบโตได้อะเนี่ยไอเนี้ยคนปั่นได้อยู่แล้วเพราะมันได้ของเยอะมากๆครับตัวเนี้ยโอ้แล้วรางวัลพูมีถึง สามพัน รู้งี้กูไม่ต้องแหกขี้ตาตื่นก็ได้ตอนตีห้าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับกาชาแบบนิดๆหน่อยๆนะครับในของกิจกรรม Number One Waffle นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใน stream เจอกันใน live stream จะชุดใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันกับ Ragnarok Origin นะครับสำหรับนี้ Shipdont ไปละ สวัสดีครับ